สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่า ค่ะมีใครบางคนนะคะที่เขากังวลใจเรื่องของคุณอยู่ แล้วก็คิดหนักมาก กลัวจะสูญเสียคุณไปนะคะ ค่ะ การดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใดๆได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่ามีพลังงานใดบ้างที่เกี่ยวข้อง อาจจะเป็นลัคนาหรือว่าราศีคุณหรือเขาได้นะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรกระต่าย นักษัตรแมว คุณหรือเขาอาจจะเลี้ยงแมวได้นะคะ นักษัตรละกา นักษัตรรวก ราศีเมษ นักษัตรมะเส็ง ราศีมังกร นักษัตรขาน นักษัตรมะเมีย นักษัตรชวด นักษัตรมะโรง นักษัตรฉลู มาดูนะคะว่าใครนะคะที่มีใครบางคนนะคะ หรือใครอาจจะเป็นใครหลายๆคนก็ได้นะคะ เนื่องจากคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ ที่ตอนนี้เขากำลังจะคิดกังวลใจนะคะ หรือเขาเป็นกังวลใจเรื่องของคุณอยู่ คิดหนักมากนะคะ กลัวว่าจะสูญเสียคุณไปในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่าคุณอาจจะมีคนเข้าหา มีคนให้ความสนใจนะคะ เป็น vice versa ได้ สลับพลังงานได้ อาจจะเป็นพลังงานคุณเองก็ได้นะ ที่กำลังกังวลใจเรื่องของใครบางคนอยู่ กลัวจะสูญเสียเขาหรือเธอคนนั้นไปนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นพลังงานโดยรวม หกดาบ ห้าดาบ แปดถ้วย Queen of Pentacles เก้าถ้วย เขานะคะ หรือว่าเธอคนนั้นนะคะ เป็นคนที่เคยหันหลังกับคุณไปแล้วนะคะ เขาอาจจะหันหลังกับคุณไป หรือว่าคุณอาจจะหันหลังให้เขาไปได้นะคะ มีการ move on กันไป มีการไม่เข้าใจกัน มีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ ห้าดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ชอบท่องเที่ยวนะคะ ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ ไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดทำงาน หรือว่าไปท่องเที่ยวได้นะคะ เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ Queen of Pentacles เป็นคนที่หาเงินเก่ง เห็นคุณค่าในตัวเองนะ เขาแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะ คุณก็เปรียบเสมือนเหรียญเหรียญนี้ที่เขาคอยส่องคอยมองอยู่นะคะ เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เก้าถ้วย มีผู้คนรายล้อมเขา มีผู้คนให้ความสนใจเขานะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรนะเจ็ดไม้นะคะ The Chariot ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะคะ The Chariot หนึ่งถ้วย Queen of Wands สามไม้ เขามองว่าคุณเป็น Queen of Wands นะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในสายตาของเขานะ คุณ คุณ คุณมีเสน่ห์ คุณมีแรงดึงดูดนะคะ มีความน่าหลงใหลนะคะ ในสายตาของเขานะ คุณเป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถนะคะ ตอนนี้เขาอยากจะมามอบความรักความรู้สึกดีให้กับคุณหนึ่งถ้วยนะ เขามีหนึ่งถ้วยที่จะมอบให้กับคุณ เขารักคุณอาจจะเป็นรักแรกพบได้นะคะในบางท่าน เขาอยากจะนำถ้วยใบนี้มามอบให้กับคุณนะคะ ความรักของเขาเอ่อล้นลงมาแล้วนะคะ อยากจะมายื่นถ้วยมายื่นความรักให้กับคุณในช่วงเวลานี้ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เหมือนเขาคอยส่องคอยมองคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็มีความหึงมีความหวงคุณนะคะ เหมือนใครใกล้คุณเนี่ยเขาก็จะงัด งัดเขา งัดคนที่เข้าใกล้คุณเลยนะคะ มีความรู้สึกหึง มีความรู้สึกหวงนะคะ ไม่อยากให้ใครใกล้คุณนะคะ ในช่วงเวลานี้ เขาเฝ้ามองคุณอยู่ เขาคนนี้อาจจะ เอ่อ เป็นคนระยะไกลกับคุณได้ อาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ มีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ แต่เขาก็อยากจะมีคุณในอนาคตนะ มีเหมือนแบบ คิดนะ คิดหาวิธี คิดหนัก คิดเยอะ คิดมากอยู่ในช่วงเวลานี้ เขาอยากจะเดินทางมาหาคุณนะ The Chariot นะคะ อยากจะทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาอาจจะเห็นว่ามีผู้คนนะคะ อยู่รายล้อมคุณ หรือมีผู้คนเนี่ยอยากจะเข้าหาคุณ เขาก็กลัวนะคะ มีความหวั่นวิตกในใจนะคะ ว่าเขาจะสูญเสียคุณไป เขาอยากจะเดินหน้าความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วนะคะ เขาคนนี้อาจจะอยู่ต่างประเทศได้ ต่างแดนกับคุณได้ หรือว่ามีระยะห่างด้านความสัมพันธ์ มีความแตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา ชนชั้น ความสูงนะคะ หรือสีผิวได้นะคะ มีความแตกต่างกัน ลักษณะอุปนิสัยก็ได้นะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร Seven of Wands สิบถ้วยนะคะ เก้าดาบ สามไม้ Page of Wands พลังงานของเขานะคะตอนนี้ Page of Wands เขาแอบส่องแอบมองคุณไม่คลาดสายตานะคะ ช่วงเวลานี้มีความแบบว่ามีความแอบหึงนะคะ แอบหึงหวงในใจนะคะ แล้วก็มาอยากจะทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีคนเข้าหา หาคุณมากมายนะคะ เขาไม่ยอมเลยนะคะ ไม่ยอมที่จะสูญเสียคุณไปนะคะ เขาอยากจะขวางกระโดดขวางกั้นเลยนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ ใครเข้ามาหาคุณไม่ได้นะคะ เขามีอาวุธคู่กายนะคะ พร้อมที่จะ ปกป้องไม่ให้ใครเข้ามาหาคุณเลยนะคะ มีความ มีความรู้สึกหึงหวงมากนะคะ แล้วเขาตอนนี้ช่วงเวลานี้เขาคิดหนักเรื่องของคุณอยู่นะคะ เนี่ยกังวลใจทุกข์ใจนอนไม่หลับนะ ช่วงเวลากลางคืนเขาก็คิดเรื่องของคุณอยู่จะทำยังไงนะคะ จะ จะเข้าหาคุณยังไง มีความกลัวในใจนะคะ สามไม้นะ เขาอยู่ไกลกับคุณนะคะ กำลังส่อง กำลังดูสถานการณ์ กำลังดูลาดเลา ดูสถานการณ์ว่าเขาจะทำยังไง จะทำยังไง จะเข้าหาคุณยังไงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ <coughs> เสียงพูดก็อาจจะ นิดนึงนะ เพราะว่า ตอนเช้าๆเสียงมันก็อาจจะยังไม่ค่อยมีนะคะ ตอนนี้อัดเวลาประมาณตีห้านิดๆนะ เขาปรารถนาที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ สิบถ้วยนะคะ ปรารถนาที่จะอยู่เคียงข้างคุณเป็นความสุขร่วมกับคุณในอนาคตเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังคิดหนักกังวลใจนะคะ เพราะว่ามีผู้คนเข้าหาคุณมากมาย กำลังคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณนะคะ ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ เนื่องจากเขาอาจจะส่องมองคุณอยู่นานแล้วนะคะในบางท่าน ดูไพ่พรณพันธ์นะคะ อยากจะบอกอะไร วางไว้ก่อนนะคะ ความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะคะ คือ ตอนนี้เลยนะคะ คือเขากังวลใจมาก คิดมาก คิดหนักเรื่องของคุณอยู่ พลังงานออกมาตรงกับ เอ่อ หัวข้อของเรานะคะ ตอนนี้เขาคิดมาก คิดหนักเรื่องของคุณอยู่ มีความดาวในใจนะคะ ในใจเขาเนี่ยอยากจะ celebrate กับคุณนะคะ คืออยากจะ มา reunion กันได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น คู่ Twin Flame Soul Connect เขาอยากจะ reunion รี reunion กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขากำลังคิดหาวิธีหรือหาวางแผนการที่จะเข้ามาหาคุณอยู่นะคะ เขาเป็นคนเก่งนะ The Magician มีความรู้ความสามารถ มีเซนส์ด้วยนะคะ มีลางสังหรณ์ อยากจะ เข้าหาคุณ คิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณอยู่ในช่วงเวลานี้ เขาอยากจะคืนดีกับคุณนะคะ เกี่ยวก้อยขอคืนดีสมานฉันท์กับคุณนะ หากคุณและเขามีประเด็นกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาก็กำลังหาวิธีที่จะเข้ามาหาคุณ เขาอยากจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เอ่อ เขาอยากจะ ชนะใจคุณนะคะ เป็น เป็นอันดับหนึ่ง หรือว่าเป็นคนที่คุณเลือกเขานะคะ เพราะว่าเหมือนมีคนให้ความสนใจคุณ แล้วเขาจะต้องแบบ หาวิธีคิดมากคิดเยอะนะคะ ที่จะเข้าหาคุณนะคะ เข้าใกล้คุณ ให้คุณได้ เลือกเขานะคะ มาดูบอสซ่านะคะ อยากบอกอะไร บอสซ่าอยากบอกอะไร ตั้งตัวไม่ทัน กับกลัว วัฏจักร มาสามใบเลยนะ เสียสละ ทำตามแผนการ ยังไม่ชัดเจน ช่วงเวลานี้เขากังวลใจเรื่องของคุณมากนะคะ มีความคิดวิตกกังวล เอ่อ ไพ่ความคิดความวิตกกังวลมีค่อนข้างเยอะนะคะ เขาเครียดเรื่องของคุณอยู่นะคะในช่วงเวลานี้ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนนะคะ ในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องมีการวางขั้นตอนระเบียบแบบแผนนะคะ กำลังคิดหาวิธีที่จะเข้ามาหาคุณ หรือเขาคนนี้กำลังจะมีการสร้างบ้านอยู่ก็ได้นะคะ หรือเป็นวิศวกรได้สร้างบ้านได้นะคะ เขาหรือคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบเสียสละทำงานทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะคะ เป็น light worker ได้ starseed ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ร่วมกตัญญูนะคะ หรือว่าเป็นมูลนิธิต่างๆ หรือว่าจิตอาสาได้นะคะ เขาคนนี้นะคือคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วนะ เคยอยู่ในชีวิตของคุณมาแล้ว เขาจะกลับมา กลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งนะคะ วัฏจักร ถึงแม้ตอนนี้เขาจะมีความกลัวๆกล้าๆในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าเขาคิดไว้แล้วนะคะว่าเขาจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าเขากลัวที่จะสูญเสียคุณไป เขาอาจจะเข้ามาหาคุณแบบกระทันหันนะ จนคุณไม่ทันตั้งตัวได้นะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร รุนแรง สื่อสาร ระเบียบวินัย พิเศษ ได้รับส่วนบุญ เหนื่อยกาย ชีวิตอิสระ คุณนะคะ คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีอาชีพอิสระนะคะ เป็นงานของตัวเอง เจ้าของธุรกิจได้ เจ้าของกิจการได้ เป็นงานที่ไม่ขึ้นกับองค์กรนะคะ เป็นงานฟรีแลนซ์ได้นะคะ ตอนนี้เขาแบกความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเอาไว้นะคะ เหนื่อยกายนะ แบกรับความรู้สึกของเขาเอาไว้ค่อนข้างมากนะคะ คิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ มันมีความรู้สึกรุนแรงนะในความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เหมือนว่าคุณเป็นอะไรที่มีผลกระทบต่อจิตใจของเขา มีผลต่ออิทธิพลของเขานะคะ เพราะว่าเขารู้สึกพิเศษกับคุณ อาจจะแบบว่าบางท่านก็คือ รู้สึกว่าเมื่อใกล้คุณหรือว่าเมื่อได้เห็นคุณเนี่ย ใจเขาอาจจะเต้นแรงนะคะ อาจจะไม่เป็นจังหวะนะคะ หรือว่ามีความรู้สึกพิเศษ มีความรู้สึกที่ไม่เหมือนใครเมื่อเขาอยู่ใกล้คุณ อาจจะฟ้องด้วยเสียงของหัวใจนะคะ จะแบบเต้นแรงผิดปกติ ตึกตัก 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 หรือว่าเต้นเป็นจังหวะสามช่าได้นะ เมื่อได้เจอคุณ มีความรู้สึกพิเศษที่ไม่เหมือนใครนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญนะคะ ชอบกรวดน้ำทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลได้ เขาอาจจะส่องแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะ เขาคนนี้อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบได้ ตำรวจ ทหาร ข้าราชการนะคะ เด่นๆก็คือ ท-อ่า ทหารนะคะ เป็นคนที่มีระเบียบวินัยนะคะ เขาอยากจะสื่อสารพูดคุยกับคุณ บางท่านอาจจะเป็นโซลคอนเน็กกันได้นะคะ รู้สึกถึงกัน สัมผัสถึงกันได้นะคะ มาดูไพ่สุขีนะคะ อยากบอก อยากบอกอะไรนะคะอิสรภาพ นางฟ้า ทุกอย่างดีขึ้น มั่นคง เทหมดหน้าตัก สื่อสารคุณนะคะ หาก หากคุณเป็นหญิงนะคะ คุณก็เปรียบเสมือนนางฟ้าในใจของเขานะคะ ที่เขาเฝ้าทนุถนอม เฝ้าดูนะคะ เฝ้าส่องคุณ เขากำลังที่จะปลดปล่อยพันธนาการของเขานะ เพื่อ เพื่อมาตามหาหัวใจนะคะ หัวใจของเขาอยู่ที่คุณแล้วนะคะ เขากำลังที่จะทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เพราะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะ เทหมดหน้าตักนะคะ หัวใจของเขานะคะ เทให้คุณหมดหน้าตักนะคะ คุณคือที่สุดนะคะของความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานี้ คุณอยู่ในใจ ไปนั่งอยู่ในใจของเขาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาอยากจะมามอบความรักความสุขดีให้กับคุณ เขามีความมั่นคงให้กับคุณ เขาอาจจะรู้สึกกับคุณนานแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แสดงความรู้สึกให้คุณได้รู้ว่าเขารู้สึกยังไง มีความมั่นคงตลอดระยะเวลา แต่ด้วยความที่ไม่แสดงออกมานะคะ เขาอยากจะสื่อสารหรือคิดที่จะหาวิธีเข้ามาพูดคุยสื่อสารกับคุณแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไปนะคะ ไพ่บอกว่านะ สถานการณ์นี้นะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นนะคะ ดูไพ่คู่บุญนะคะ อยากจะบอกอะไร พื้นที่แห่งอำนาจ พระอาทิตย์ พื้นที่ส่วนรวม ต้องมนต์สะกด ปักหลัก ผู้หญิง ผู้หญิงดุ คุณหรือเขานะอาจจะเป็นคนที่มีอำนาจ มีบุญ มีบารมีนะคะ เป็นคนที่มีบริวารได้นะคะ เป็นคนมีชื่อเสียงได้นะคะ มีบุญกุศลที่เคยทำมานะคะ ทำให้คุณมีผู้คนให้ความเคารพนะคะ เป็นคนที่มีผู้คน นับหน้าถือตานะคะ พระอาทิตย์นะคะ คุณหรือเขาอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ได้นะคะ เป็นคนที่มีพลังงานดีๆนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานของการเป็นนักสู้นะคะ ไม่ย่อ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้น พื้นที่ส่วนรวม คุณหรือเขาอาจจะชอบไปสักการะองค์ศาลหลักเมืองได้นะคะ ท่านคุ้มครองคอยปกปักรักษาคุณหรือเขาอยู่นะคะ ต้องมนต์สะกด เขาคนนี้นะคะ เหมือนโดนต้องมนต์สะกดจากคุณแล้วนะคะ ไม่สามารถลืมคุณได้ คุณไปอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ ผู้หญิงดุ หากคุณเป็นผู้หญิงนะ คุณก็เป็นผู้หญิงที่ดุในสายตาเขานะคะ แต่คุณก็ไปนั่งอยู่ในหัวใจของเขาแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นชาย ผู้หญิงคนนี้ก็คือคนที่คุณนึกถึงอยู่นะคะ จะมีการปักหลักนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณและเขาจะเป็นสามารถเป็นครอบครัวนะ อยู่กันแบบกันได้แบบตลอดชั่วชีวิตเลยเลยเลยนะคะ เป็นคู่แท้ของกันและกันนะคะ มาดูไพ่มีเธอนะ อยากจะบอกอะไรนะ ครอบครัว เข้มงวด รอบคอบ ผิดหวัง ถอยไปตั้งหลัก มั่งมี ไพ่บอกว่านะคะ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีความมั่งมี เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะ มีความมั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังด้านความรักมาก่อน เขาอาจจะเคยผิดหวังด้านความรักมาก่อนนะ ผิดหวังเสียใจนะคะ เมื่อเขาเจอคุณนะคะ เขาก็แอบตกหลุมรักคุณ แอบชอบคุณนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน เขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนนะคะ เขาก็เลยมีความกล้าๆกลัวๆนะคะ และเขาก็เลยต้องถอยไปตั้งหลักนะคะ กับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ แต่เมื่อตอนนี้เขาพร้อมแล้วนะคะ เขากำลังที่จะเข้มงวดกับความรู้สึกของตัวเอง หรือว่ากำลังจะรวบรวมความกล้าในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ กำลังคิดวางแผนเข้าหาคุณ เขากำลังใช้ความคิดนะคะ เพราะว่าต้องใช้ความรอบคอบในความรู้สึกในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะเขาคิดว่าคุณคือคนที่เขาอยากจะสร้างครอบครัวด้วยนะคะ คนที่เขาอยากจะอยู่เคียงข้าง คนที่เขาอยากจะตื่นขึ้นมาแล้วเจอคุณนะคะ เขาหรือคุณอาจจะมีการเลี้ยง เลี้ยงแมว แล้วก็เลี้ยงสุนัขได้นะคะค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ